มีอะไรพี่
พี่จะพูดยังไงกับปาล์มดีเนี่ยฮะ ปาล์มรู้ไหม เมื่อกี้พ่อของเราดูน่าสงสารแค่ไหนจะไปก็ไม่ได้ กลับมาที่บ้านก็ควรโดนปาล์มไล่อีก แล้วทำไม ต้องให้พ่อไปบ้านพี่โก้ด้วย ตอนที่ปาล์มยังเป็นเด็ก ไม่ว่าพ่อจะยุ่งแค่ไหนพ่อเคยพูดไหม ว่าจะส่งปาล์มไปบ้านนู้นทีบ้านนี้ที อีกอย่าง ปาล์มก็น่าจะรู้นิสัยซ้อใหญ่ดี ถ้าพ่อไปอยู่ที่นั่นคิดเหรอ ว่าพ่อจะได้อยู่อย่างสุขสบายอะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อจะอยู่กับเราที่นี่ จะไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ปาล์มเคยได้ยินไหม พ่อกับแม่อยู่ที่ไหน ที่นั่นแหละคือบ้าน
แต่การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อะพวกพี่ก็ต้องช่วยด้วยปะ ไม่ใช่หนูรับผิดชอบอยู่แค่คนเดียวอะ แล้วนี่นะพ่อก็อยู่กับเราจนครบเดือนละ ทำไมไม่ให้พ่อไปอยู่กับพวกพี่ๆตามสัญญากันบ้างอะ
ปาล์มก็แต่คิดถึงเรื่องพวกนี้ไง แล้วปาล์มเคยคิดถึงความรู้สึกของพ่อบ้างไหม พ่อกับแม่ ไม่ว่าจะอายุมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ท่านไม่เคยหยุดห่วงเลย ก็คือลูกๆแล้วดูสิ่งที่เราทำสิ ทำอย่างกับว่าพ่อเป็นลูกบอลเตะไปบ้านนู้นทีเตะกลับมาบ้านนี้ที ทำอย่างกับพ่อไม่มีความรู้สึกเลยอะปาล์ม ปาล์มฟังพี่นะ ปาล์มไม่ต้องไปสนใจว่าพวกพี่ๆเขาจะทำยังไง เราทำหน้าที่ลูกของเราให้ดีก็พอ เพื่อที่วันหนึ่ง ถ้าเราต้องเสียพ่อไปแล้วจริงๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังไอ้ปาล์ม อีกอย่าง เราจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเรา เราทำกับพ่อแม่ยังไง ลูกของเรา ก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันนะปาล์ม
พี่ หนูขอโทษนะ หนูผิดไปแล้วจริงๆอ่ะ งั้นต่อจากเนี้ย พ่อจะอยู่กับเราที่นี่นะ หนูจะไม่ให้พ่อไปไหนอีกแล้ว หนูขอโทษจริงๆ
แบบนี้สิปาล์ม ถึงจะถูกต้อง นี่ปาล์ม ทำอาหารไว้แล้วใช่ไหม งั้น เดี๋ยวปาล์มไปต้มน้ำขิงที่พ่อชอบนะ แล้วเราไปทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ
ไปหาพ่อกัน พ่อแม่เลี้ยงดูเราตอนเรายังเด็ก เราก็ต้องเลี้ยงดูพวกท่านตอนที่ท่านแก่ เราควรดูแลพวกท่านให้ดีที่สุดในแบบของเรา เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เมื่อไม่มีพวกท่านแล้ว